โยโยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับกับคลิปแนะนำ deck ในวันนี้นะครับเช่นเดิมครับผมวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดถึงสองคลิปทีเดียวเลยนะครับผมก็จะมี deck อุอุนะครับกับ deck เซอร์ไนท์นะครับ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อความไม่เสียเวลาไปดู deck list deck แรกกันก่อนนะครับผม ไปที่อุอุเลยนะครับผม deck list นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีอุอุนะครับสี่ใบ อ่าซาชิคามาสึนะครับสี่ใบมิวยี่สิบห้าปีนะครับสองใบคามาสึโจสองใบแล้วก็คาบิกอนหนึ่งใบนะครับ ไอเทมนะครับก็จะมีโปเกีย สามจุดศูนย์ นะครับสี่ใบควิกบอลสี่ใบ Rescue Carry สี่ใบ เลเวลบอลสามใบสับเปลี่ยนโปเกมอนสองใบไข่แห่งความสุขสองใบลูกโป่งสองใบเชือกหลบหนีหนึ่งใบคันเบ็ดธรรมดาหนึ่งใบนะครับ ซัพพอร์ตนะครับจะมีงานวิจัยศาสตราจารย์นะครับสี่ใบลูรินะสองใบชิบะสองใบคำสั่งของบอสสองใบแล้วก็คิบานะหนึ่งใบนะครับ stadium จะเป็นทางหิมะสุดยอดเขานะครับสองใบ พลังงานก็จะมีพลังงานพื้นฐานธาตุน้ำนะครับสี่ใบ Twin Energy สี่ใบ Capture Energy สามใบนะครับ โอเคมาดูว่า deck นี้มันเล่นยังไงนะฮะ โปเกมอนของเรานะครับก็จะมีอุอุนะครับผมเป็นตัว damage หลักของเรานะฮะแล้วก็ อีกสองตัวนะเป็นทั้งเสริมแล้วก็ damage ได้เหมือนกันนะครับผมผมจะพูดถึงอุอุก่อนนะครับผมใช้ สองจี้ใส่นะครับตี หกสิบคูณนะครับ ทิ้งซาชิคามาสึนะครับบน bench เราตามชอบนะครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด ดาเมจจะเท่ากับจำนวนการ์ดที่ทิ้งนั้นนะคูณหกสิบนะครับผม ซาชิคามาสึก็คือการ์ดใบตรงกลางของเรานะครับผมก็คือเพียงมีเจ้าปลานี้นะครับวางอยู่ที่ bench สี่ตัวนะครับเพราะว่ามันใส่ limit ที่สี่ใช่ไหม แล้วก็โจมตีได้สูงสุดสองร้อยสี่สิบ damage ใช่ไหมหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับผมก็โจมตี damage สูงสุดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ damage นะครับสำหรับอุอุนะแต่ว่าถ้าตีไปปุ๊บเนี่ยต้องทิ้ง ซาชิคามาสึสี่ตัวนะที่ bench ลงหลุมนะครับผมก็คือนี่คือท่าโจมตีของเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ซาชิคามาสึสักนิดนึงนะครับผมครับใบนี้ถ้าหากว่าอยู่ในต่อสู้จริงๆนะฮะแบบลงไม่ได้อะเราสามารถใช้ท่าแรกเขาได้นะครับก็คือใช้ หนึ่งจี้ใส่นะครับผมเลือกการ์ดซาชิคามาสึนะครับได้สูงสุดสองใบจาก deck เรามาวางที่ bench นะครับผมก็คือเลือกตัวมันเองนะฮะวางที่ bench เพิ่มสองตัวประมาณนี้นะครับผมถ้าแบบลงไม่ได้จริงๆนะฮะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอามาใช้หรอกนะฮะ นอกจากจำเป็นนะฮะ มาที่ตัวที่สามนะครับคามาสึโจนะครับเป็นร่างแปลงของซาชิคามาสึนะครับผมเราเอาไม่ใช้ท่าแรกนะผม ใช้หนึ่งจี้น้ำนะครับ อ่าโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับจะได้รับ damage เท่ากับจำนวนตัวนับ damage ที่วางอยู่บนโปเกมอนนั้นนะครับคูณยี่สิบนะครับผมก็สมมติว่าสมมตินะอุอุตีไปสองร้อยสี่สิบ damage แล้วไปที่ vmax เนาะแต่ vmax ไม่ตายใช่ไหมล่ะแต่ว่าโดน damage สองร้อยสี่สิบ damage แล้วเขาก็ถอยหนีไปที่ bench เนาะเราสามารถใช้คามาสุโจเนี่ย ยิงไปที่ตัวที่มี สองร้อยสี่สิบ ดาเมจตัวนั้นน่ะคูณ สอง ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ ดาเมจนะครับผมสามารถตามไปเก็บไพ่ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คามาสึโจนะครับผมและนี่ก็เป็นโปเกมอนของเราในการโจมตีของ deck นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู card ไอเทมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี Rescue Carry กับลูลีนะนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับใน deck นี้ เนื่องจากว่า damage ของเราเนี่ยอุอุเนี่ยมันพึ่งซาชิคามาสึนะครับ ที่โจมตีแล้วทิ้งเขาจาก bench เนี่ย เราก็ จำเป็นที่จะต้องมี Rescue Carry ถึง สี่ ใบนะครับใน deck นี้ โดยความสามารถของ Rescue Carry นะครับผมเลือกการ์ดโปเกมอนนะครับที่มี เอช พี ไม่เกิน เก้าสิบ นะครับได้สูงสุด สอง ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝั่งเรานะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วเอาขึ้นมือนะครับผมก็คือเราเอาใช้แล้วเนี่ยเอา เอาซาชิคามาสึเนี่ยฮะ สองใบที่เราทิ้งไปจากท่าโจมตีของอุอุขึ้นมือ แล้วก็วางเขาที่ bench ใหม่นะครับ แล้วก็โจมตีไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับผม Rescue Carry เนาะประมาณนี้เลย ส่วนลูลีนะนะครับผมเลือกการ์ดโปเกมอนธาตุน้ำนะครับ และพลังงานน้ำรวมกันด้วยสูงสุด สี่ ใบ จากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝั่งเราเอาขึ้นมือนะครับผม อันนี้คือแบบว่าจะเป็นโปเกมอนธาตุน้ำสี่ใบเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นพลังงานน้ำสี่ใบเลยก็ได้นะครับ ให้รวมกันสูงสุดได้สี่ใบอะประมาณนั้นอะก็คือเราเอามาใช้เหมือนเดิมฮะเอาซาชิคามาสึปลาตอนนี้ของเรานะครับทั้งสี่ใบขึ้นมือนะครับเราก็วาง bench ไปสี่ตัวแล้วก็ให้โอโจมตีเหมือนเดิมนะฮะที่ผมยกขึ้นมาพูดถึงเนี่ยก็คือเอามาใช้ combo กับ deck นี้นั่นแหละฮะก็คือสองใบนี้นะที่มีแบบ มีผลกับ deck นี้นะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ deck อุอุของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่ออีก deck หนึ่งครับผม อีก deck หนึ่งของเรานะครับก็คือ deck เซอร์ไนท์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู deck list กันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเซอร์ไนท์นะครับสี่ใบเคอเรียสี่ใบ ลาสสี่ใบเอรูเรโดสองใบมิวยี่สิบห้าปีสองใบนะครับ ไอเทมก็จะมีเครื่องหอมวิวัฒนาการสี่ใบควิกบอลสี่ใบเลเวลบอลสี่ใบ ลูกอมประหลาดสามใบคันเป็ดธรรมดาสองใบ อุปกรณ์ช่วยเรียนรู้สองใบลูกโป่งสองใบ Energy Recycle หนึ่งใบนะครับ support ก็จะมีงานวิจัยศาสตราจารย์นะครับสี่ใบแมรี่สามใบ คำสั่งของบอสสองใบแล้วก็ชิบะหนึ่งใบนะครับพลังงานจะเป็นพลังงานพื้นฐานพลังจิตสิบสองใบนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่น deck นี้กันครับผม ก็จะมี สามตัวนี้นะครับที่เราจะใช้เล่นใน deck นี้นะครับเริ่มที่เคอเรียก่อนนะกันนะครับผมเคอเรียเนี่ยเราไม่ได้เอามาแบบเป็น damage นะครับแต่ว่า ด้วยท่าโจมตีของเขานะครับผมใช้จี้พลังจิตหนึ่งอันนะครับ เลือกการ์ดเคอเรียนะครับได้สูงสุดสามใบจาก deck เรานะครับมาวางที่ bench นะครับ ก็คือเรียกตัวเขาเองนี่แหละจากจาก deck มาวางก็คือแบบมันข้ามขั้นจาก ร่างและร่างร่างพื้นฐานไปเลยก็คือเอาตัวเนี้ยที่เป็นร่างหนึ่งอ่ะ มาวางที่ bench ได้เลยสามตัวมากสุดคือ deck นี้มีข้อดีที่แบบว่าเราไม่ต้องพึ่งลูกอมประหลาดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ท่าโจมตีของเคอเรียเนี่ยในการเอาตัวเคอเรียเองเนี่ยจาก deck เนี่ยมาวางได้เลยแล้ว turn หน้าเนี่ยก็แปลงร่างเป็นเซอร์ไนท์ได้เลยนะครับผมลูกอมประหลาดใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวสำคัญอะไรมากขนาดนั้นใน deck นี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเคอเรียนะครับผมมาที่เซอร์ไนท์นะครับผมความสามารถนะครับใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับดูการ์ดสองใบบนสุด deck เรานะครับแล้วก็เลือกพลังงานพื้นฐานจากในนั้นนะครับมาติดที่โปเกมอนเราตามชอบ แล้วก็การ์ดที่เหลือเอาขึ้นมือนะครับก็เหมือนเราจั่วการ์ดสองใบนั่นแหละแต่อีกสองใบนั้นนะถ้าหากว่ามีพลังงานพื้นฐานอยู่ ก็สามารถเอาไปติดที่โปเกมอนฝั่งเราได้เลยแล้วแต่เลย ว่าจะติดตัวไหนนะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็คือจั่วสองใบนะครับผม ถ้าโจมตีนะผมใช้สามจี้ใส่นะครับผมตีหกสิบบวกนะครับถ้าโจมตีนี้นะครับจะเพิ่ม ดาเมจ ตามจำนวนพลังงานพลังจิตที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้คูณสามสิบนะครับผมก็คือท่านี้ต่ำๆแล้วเนี่ยก็คือโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะเพราะว่ามันใช้สามลูกใช่ไหมลูกละสามสิบก็คือเก้าสิบบวก base อีกหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอันนี้ก็คือโจมตีขั้นต่ำของเซอร์ไนท์นะครับผม ต่อไปนะครับตัวที่สามนะครับเอลูเรโดนะครับผม การ์ดใบนี้นะผมเราจะใช้ท่าที่สองของเขานะฮะใช้สองจี้ใส่นะครับผมตีหกสิบคูณนะครับ ดาเมจจะเท่ากับจำนวนโปเกมอน V บวกกระดานฝ่ายตรงข้ามคูณหกสิบนะครับผมถ้าโจมตีเนี้ยคุ้นๆไหมฮะ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะแต่ว่ามันคือท่าโจมตีของแกงก้า vmax ที่จะเป็น meta ในอนาคตนะครับ meta หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นท่าเดียวกันเลยนะครับผม ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยอาจจะมีแบบต่างกันแค่จี้ที่ใช้เฉยๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเป็น deck โปเกมอน V นะครับเราก็จะใช้เอลูเรโดในการโจมตีได้แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ deck โปเกมอน V อ่ะแล้วก็อาจจะไม่ใช้เอลูเรโดนะครับเราจะใช้เซอร์ไนท์แทนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะนี่คือสามตัวหลักที่เราใช้ใน deck นี้นะครับมาดูที่ item กันครับผม ก็ผมจะยกแค่สองใบนี้นะขึ้นมาแน่นอนครับลูกอมประหลาดนะครับผมเพราะว่าเป็นร่างสองเนาะ ลูกอมประหลาดที่อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับก็คือว่าเราไม่ได้ใช้ลูกอมประหลาด เอ่อให้ความสำคัญเขาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าด้วยความที่เคอเรียสามารถโจมตีแล้วเอาเคอเรียเองเนี่ย จาก deck มาวางได้ใช่ไหมแต่ว่าลูกอมประหลาดเนี่ยเราสามารถแปลงร่างจากลาสก็คือร่างพื้นฐานเนี่ยแปลงเป็นเซอร์ไนท์หรือเอลูโดได้นะครับผมก็คือแบบข้ามขั้นได้เหมือนกันนะครับมาที่ทางขวาเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์ช่วยเรียนรู้นะครับผมโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรานะครับทุกครั้งที่รับ ดาเมจ จากค่าต่อสู้จากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามและหมดสภาพนะครับสามารถย้ายพลังงานพื้นฐานที่ติดกับโปเกมอนนั้นหนึ่งใบมาติดที่โปเกมอนที่ติดการ์ดนี้ได้นะครับก็คือส่งมอบหนึ่งลูกนั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้เลย ก็หมดแล้วฮะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ deck เซอร์ไนท์นะฮะก็มีข้อดีในการใช้ความสามารถของเซอร์ไนท์ในการจั่วสองใบนะและโชคดีก็จะได้เพิ่มจี้เราด้วยนะฮะถ้าสองใบนั้นเป็นแบบมีจี้พื้นฐานอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันครับผมว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลย มาดู gameplay ของคู่นี้กันครับผมฝ่ายอุอุนะครับเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับเปิดมาด้วยมิวยี่สิบห้าปีทั้งคู่เลยนะติดลูกโป่งไปที่มิวนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถนะครับผมดูการ์ดหกใบบนนะครับแล้วก็เอา item จากในนั้นขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับเอาควิกบอลขึ้นมาแล้วก็ใช้เลยนะฮะ เอาคาบิกอนนะครับ มาวางที่ bench นะครับแล้วก็ retreat นะครับเอาคาบิกอนขึ้นมา แล้วก็ใช้ความสามารถคาบิกอนนะครับจั่วการ์ดจะครบเจ็ดใบบนมือแล้วจบ turn นะครับผม มาฝั่งของเซอร์ไนท์นะครับวางลาสนะครับที่ bench ติดจี้จิตไปที่เขานะแล้วก็ใช้แมรี่นะผม ทั้งสองฝ่ายเอาการ์ดหมดมือไว้ใต้ deck แล้วก็คนใช้ตัวห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ วางลาสอีกหนึ่งตัวนะครับที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถของมิวนะครับดูการ์ดหกใบบนจาก deck นะครับแล้วก็เอา item หนึ่งใบขึ้นมาได้นะครับจากในนั้น เอาเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับขึ้นมา แล้วก็จบ turn นะครับผมมาฝั่งของอุอุนะคะ ติด capture จี้ไปที่มิวนะครับ เอาตัวพื้นฐานจาก deck ขึ้นมาวาง bench ได้นะครับเอาอู้นะครับมาวาง bench แล้วก็โปรเตีย สามจุดศูนย์ นะครับดูการ์ดเจ็ดใบบนนะครับเอาเทรนเนอร์หนึ่งใบจากในนั้นขึ้นมือได้ เหมือนจะไม่เจออะไรนะครับ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งหมดมือโจไมเจ็ดใบ วางทางหิมะสู่ยอดเขานะครับ วางซาชิคามัสึนะครับที่ bench หนึ่งตัวแล้วก็ควิกบอลนะครับ เอาซาชิคามัสึอีกหนึ่งตัวนะครับมาวางที่ bench แล้วก็ความสามารถคาบิกอนนะครับจั่วการ์ดจนครบเจ็ดใบบนมือแล้วจบ turn นะครับผม มาฝั่งของเซอร์ไนท์นะครับผมใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาเซอร์ไนท์นะครับขึ้นมา ใช้ความสามารถของมิวนะครับผมดูการ์ดหกใบบนนะเอา item หนึ่งใบจากในนั้นขึ้นมือได้นะครับ เหมือนจะไม่เจออะไรนะครับผม ติดจี้จิตไปที่มิวแล้วก็ retreat นะครับเอาลัสที่มีจี้นะครับขึ้นมาแล้วก็แปลงร่างเป็นเคอเรียนะฮะ แล้วก็เคอเรียโจมตีนะครับเอาเคอเรียนะครับก็คือตัวเขาเองนะครับจาก deck สูงสุดสามใบนะครับจาก deck มาวางที่ bench นะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็สามใบเลยนะฮะ แล้วก็จบ turn นะครับผม มาฝั่งของอู้นะฮะ วางซาชิคาบสึนะครับที่ bench อีกหนึ่งตัวติดทวิจี้ไปที่อุอุนะครับ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจไมเจ็ดไป ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับเอามิวนะครับขึ้นไปนะแล้วใช้ความสามารถนะครับ ดูการ์ดหกใบบน deck นะครับผมเอาไอเทมหนึ่งใบในนั้นขึ้นมาได้ เอาเลเวลบอลนะครับขึ้นมา แล้วก็ retreat นะครับเอาโอขึ้นไปนะฮะ ใช้เลเวลบอลนะครับ เอาซาชิคามาสึนะครับขึ้นมือ แล้วก็โจมตีนะครับ ทิ้งไปสามนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจ take prize ไปหนึ่งนะครับ ฝั่งของเซอร์ไนท์นะฮะแปลงร่างเซอร์ไนท์ที่ bench นะครับ ออกสองตัวเลยนะครับผมที่ bench ติดจี้จิตไปที่เซอร์ไนท์นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเซอร์ไนท์นะครับจั่วสองใบนะครับเอาจี้จิตจากในนั้นมาติดตามชอบนะครับมีหนึ่งใบนะครับผม ใช้ควิกบอลนะครับเอาลาสนะครับขึ้นมาวางที่ bench งานวิจัยศาสตราจารย์นะทิ้งบนมือโจมใหม่เจ็ดใบ ใช้คันเบ็ดธรรมดานะครับ เอาลาสกับ เคอเรียนะครับแล้วก็จี้จิตสองใบจากหลุมเข้า deck นะครับ ใช้เลเวลบอลนะครับผม เอาเคอเรียนะครับขึ้นมาแปลงร่างใช้ความสามารถเซอร์ไนท์อีกหนึ่งตัวนะครับจั่วสองใบนะครับเอาจี้จิตมาติดได้นะครับมีนะฮะเหมือนจะไม่มีนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับขึ้นมือสองใบนะฮะ ใช้เลเวลบอลอีกหนึ่งใบนะฮะ เอาลาสนะครับขึ้นมา แล้วก็ตามมาด้วยควิกบอลนะครับเอาลาสอีกหนึ่งตัวนะครับขึ้นมา ความสามารถของมิวนะครับผมดูการ์ดหกใบบนจาก deck นะฮะ แล้วก็เอาไอเทมหนึ่งใบขึ้นมาได้นะฮะ ใช้เอาเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับขึ้นมาแล้วก็ใช้เลยนะฮะ เอาเซอร์ไนท์นะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ความสามารถเซอร์ไนท์อีกตัวหนึ่งนะครับจั่วสองใบนะครับเอาจี้มาติดได้นะครับจากในนั้น เหมือนจะมีสองใบเลยนะครับก็แยกติดไปกันแล้วแล้วก็ ติดบิวนะแล้วก็ retreat นะครับเซอร์ไนท์ขึ้นมา แล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบ ดาเมจนะครับน็อกเอาท์ไปนะครับผม take prize ไปหนึ่ง มาฝั่งของอูอุนะฮะ วางอูอูที่ bench นะครับผม ติดไข่แห่งความสุขนะครับไปที่อูอู วางซาชิคามัสึที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถมิวนะฮะดูการ์ดหกใบบนนะครับเอาไอเทมหนึ่งใบขึ้นมาได้ เอาไข่แห่งความสุขนะครับขึ้นมา แล้วก็เอามาติดที่คาบิกอนนะครับ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งบทมือโจใหม่หกเอ้ยเจ็ดใบนะครับ ใช้ Rescue Carry นะครับผม เอาซาชิคามาสึที่หลุมนะครับสองใบขึ้นมือ วางซาชิคามาสึสองใบที่ bench นะครับ ติดที่วินจี้ไปที่อุอุนะฮะแล้วก็ retreat นะครับเอาอุอุขึ้นไปนะฮะ แล้วก็โจมตีครับทิ้งสามปาทูนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจน็อกเอาท์ไปนะครับผม take ไพ่ไปหนึ่ง มาฝั่งของเซอร์ไนท์นะฮะ ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาเอรูเรโดนะครับขึ้นมา ติดจี้จิตไปที่เซอร์ไนท์ที่ bench ความสามารถมิวนะครับดูการ์ดหกใบบนเอา item หนึ่งใบขึ้นมือได้ เอาลูกโป่งนะครับขึ้นมาติดที่มิวเลยนะฮะ แล้วก็ Energy Recycle นะครับเอา จี้พื้นฐานนะครับมากสุดห้าใบจากหลุมนะครับกลับเข้า deck นะครับ แล้วก็งานวิจัยศาสตราจารย์ครับทิ้งหมดมือจั่วใหม่เจ็ดใบ ใช้เลเวลบอลนะครับ ไม่เอาอะไรขึ้นมาครับผม แล้วก็ความสามารถเซอร์ไนท์นะครับตัวหนึ่งจั่วสองใบเอาจี้จิตมาติดได้นะครับแต่ไม่เจอนะครับผมใช้ความสามารถตัวที่สองนะครับผม จั่วสองใบนะครับเอาจี้มาติดได้เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนจะไม่เจอเหมือนเดิมนะครับติดอุปกรณ์ช่วยเรียนรู้ไปที่เซอร์ไนท์ที่ยังไม่มีจี้ที่ bench นะ retreat มิวนะครับเอา ลาดขึ้นมาแทงแทนแล้วจบ turn นะครับผม ฝั่งของอู้อุนะฮะใช้โบเกีย สามจุดศูนย์ ครับดูการ์ดเจ็ดใบบนนะครับเอา support หนึ่งใบขึ้นมือได้ เอางานวิจัยศาสตราจารย์นะครับขึ้นมา แล้วก็สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับเอามิวขึ้นไปนะครับความสามารถนะครับผมดูการ์ดหกใบบนเอา item หนึ่งใบขึ้นมาได้นะครับ เอาโปเกเกีย สามจุดศูนย์ นะครับขึ้นมาแล้วก็ใช้เลยนะครับดูการ์ดเจ็ดใบบนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอาการ์ด support หนึ่งใบขึ้นมาได้เอาลุยนะนะครับขึ้นมาแล้วก็ใช้เลยนะครับ เอาโปเกมอนน้ำหรือจี้น้ำนะครับรวมกันสูงสุดสี่ใบจากหลุมขึ้นมาได้เมื่อกี้เอาซาชิคามาสึสี่ใบแล้วครับขึ้นมาแล้วก็วางเขาสามตัวที่ bench นะฮะ retreat มิวลงมาเอาอูขึ้นไปนะฮะ แล้วก็โจมตีตัวเดียวนะครับหกสิบ damage knock out ไป take prize ไปหนึ่งนะครับผม มาฝั่งของเซอร์ไนท์นะครับ ติดจี้จิตไปที่เซอร์ไนท์ที่ bench นะครับ ใช้เลเวลวันนะครับ ไม่เอาอะไรมาเหมือนเดิมฮะ เหมือนจะเช็ค deck นะฮะ ใช้ความสามารถเซอร์ไนท์ตัวหนึ่งนะครับผมดูจั่วสองใบนะครับเอาจี้มาติดได้เหมือนจะไม่เจอนะครับผม ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาเอรูเรโดนะครับขึ้นมาแล้วก็ใช้มิวนะครับ ดูการ์ดหกใบบนนะครับเอา item หนึ่งใบขึ้นมือได้ เอาคันเบ็ดธรรมดานะครับขึ้นมาแล้วก็ใช้เลยนะ เอาเซอร์ไนท์นะครับ เก็บลาสนะฮะแล้วก็ จี้จิต หนึ่งใบนะครับ จากหลุมกลับเข้า deck ใช้ควิกบอลนะครับ เอาราดขึ้นมานะครับวาง bench แล้วก็ใช้ความสามารถเซอร์ไนท์อีกตัวหนึ่งนะครับ จั่วสองใบเอาจี้มาติดได้เหมือนเจอสองใบนะครับรอบนี้ ก็ติดแยกไปนะครับตัวละหนึ่งนะฮะ รีทีนะครับเอาเซอร์ไนท์ที่มีสามจี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็โจมตีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ดาเมจ take prize ไปหนึ่งนะครับผม มาฝั่งของอูอุนะฮะ วางอูอุที่ bench นะฮะแล้วก็ติดทวินจี้ไปที่อูอุนะครับ วางซาชิคามาสึที่ bench อีกหนึ่งตัวนะความสามารถมิวนะครับผมดูการ์ดหกใบบนนะครับเอา item หนึ่งใบขึ้นมือได้ เอาเลคิวแคลรี่นะครับขึ้นมา รีทีนะครับผมเอาอูอุขึ้นไปนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับผมสามตัวหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจน็อกเอาท์ไปนะครับแล้วก็เอาจี้หนึ่งใบไปติดที่โปเกมอนที่มีอุปกรณ์ช่วยเรียนรู้นะครับผม มาฝั่งของเซอร์ไนท์นะครับ ติดจี้จิตไปที่เซอร์ไนท์ที่ bench นะครับ ความสามารถมิวนะฮะดูการ์ดหกใบบนนะครับเอา item หนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ เอาลูกโป่งนะครับขึ้นมา ความสามารถเซอร์ไนท์นะครับจั่วสองใบนะครับเอาจี้จิตจากในนั้นมาติดผมว่าเราได้นะครับ มีหนึ่งใบนะครับ แปลงร่างเซอร์ไนท์นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถจั่วสองใบนะครับเอาจี้จิต เอาจี้มาติดได้เหมือนเดิมนะมีถ้ามีนะแต่เหมือนจะไม่มีนะครับรอบนี้ แล้วก็ใช้แมรี่นะผมทั้งสองฝั่งนะครับเอาการ์ดบดมือไว้ใต้ deck นะฮะ แล้วก็คนใช้ตัวห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ รีทีนะครับเอาเซอร์ไนท์ขึ้นมา แล้วก็โจมตีนะครับ take prize ไปอีกหนึ่งนะครับผม มาฝั่งของอุอุนะฮะ ใช้เลเวลบอลนะครับเช็ค deck นะครับผม แต่เหมือนกับว่าจะไม่มีของในการตั้งอุอุแล้วนะครับก็เลยขอยอมแพ้ไปนะครับผมสำหรับ gameplay นี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ตัวจีหายไปหมดแล้วนะฮะหาไม่เจอแล้วนะ ก็กลายเป็นว่าเซอร์ไนท์นะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับใน gameplay นี้นะฮะ สำหรับสอง deck นี้นะครับผม ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่ามองผมมองว่าอุอุเนี่ย ตั้งได้เร็วกว่านะครับเนื่องจากเขาเป็นโปเกมอนที่ไม่ต้องแปลงร่างนะเพียงแค่แบบวางเขาปุ๊บแล้วก็ติดทวินจี้ก็สามารถตีได้เลยนะครับแล้วก็การที่แบบซาชิคามาสึเนี่ยมาวางที่ bench เนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆทั้งเลเวลบอลทั้ง Rescue Carry ทั้งหลายๆอย่างนะครับควิกบอลก็ใช้ได้นะทำให้เอ่ออุอุเนี่ยสามารถตั้งได้ง่ายกว่านะครับถ้าเทียบกับเซอร์ไนท์นะแต่ว่าถึงเซอร์ไนท์จะเป็นร่างสองนะครับแต่ว่าก็ด้วยความท่าโจมตีของเคอเรียนะครับที่ สามารถเอาตัวเขาเองนะครับจาก deck สามใบมาวางที่ bench ได้ก็เหมือนแบบเป็นการแปลงร่างแค่ขั้นเดียวนะครับไม่ต้องใช้ลูกอมประหลาดขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการถึงจะแม้จะเป็นการแปลงร่างก็ตามนะฮะแต่มองว่าก็ไม่ได้เป็นการที่แบบว่ายุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ความสามารถของเซอร์ไนที่จั่วการ์ดได้สองใบฟรีๆด้วยนะฮะแล้วก็สามารถเติมจี้ได้ถ้าหากว่ามีจี้อยู่ในสองใบนั้นนะครับตามใจชอบเลยนะฮะแล้วก็ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับสำหรับสอง deck นี้นะก็สำหรับใครที่ดูแล้วแล้วก็แบบชอบคอนเซปต์ deck ไหนมากกว่ากันก็ลองเอาไปจัดจัดดูได้นะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย